และมีความชัดเจนแล้วนะคะว่าประธานาธิบดีโรดิโกดูเตอร์เต้จะลงแข่งขันเพื่อเป็นรองประธานาธิบดีในการเลือกตั้งที่ฟิลิปปินส์ในปีหน้าค่ะ พรรค พี ดี พี ลาปันพรรครัฐบาลฟิลิปปินส์เปิดเผยว่าโรดิโกดูเตอร์เต้ประธานาธิบดีจะลงสมัครรับเลือกตั้งในตำแหน่งรองประธานาธิบดีในการเลือกตั้งสมัยหน้าหลังหมดวาระการดำรงตำแหน่งในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
We continue skilling
หลายฝ่ายประเมินค่ะว่านี่เป็นการวาง
our maritime domain awareness
รากฐานทางการเมืองเพื่อให้ดูเตอร์เต้สืบทอดอำนาจต่อไปได้ถึงแม้ว่าจะหมดวาระการดำรง
defense capability.
ตำแหน่งประธานาธิบดีแล้วเนื่องจากรัฐธรรมนูญฟิลิปปินส์กำหนดให้ประธานาธิบดีดำรงตำแหน่งได้เพียงหนึ่งวาระก็คือหกปีเท่านั้น
It says that it is really dangerous. If there are many people
นิวซีแลนด์พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สูงขึ้นสูงที่สุดนับตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้วโดยวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น สี่สิบเอ็ด คนส่งผลให้จำนวนรวมผู้ติดเชื้อในการระบาดระลอกล่าสุดตั้งแต่นิวซีแลนด์ประกาศปิดเมืองสัปดาห์ที่แล้วเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน ในจำนวนนี้ สามสิบแปด คนอยู่ที่นครโอ๊กแลนด์และมีผู้ป่วย แปด คนจากทั้งหมดต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลซึ่งมาตรการปิดเมืองของนิวซีแลนด์จะดำเนินต่อไปถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้เป็นอย่างน้อยค่ะ อิโก้ วอฟคอวินสกี้ชายที่ตัวสูงที่สุดในสหรัฐสัญชาติยูเครนอเมริกันเสียชีวิตลงแล้วด้วยวัย สามสิบแปด ปีเป็นโรคหัวใจ วอฟคอวินสกี้เป็นเจ้าของสถิติผู้ชายตัวสูงที่สุดในสหรัฐซึ่งได้รับการรับรองโดย Guinness World Record ด้วยความสูง สอง เมตร สามสิบสี่จุดห้า เซนติเมตร เนื่องจากมีเนื้องอกกดทับต่อมพิทูอิทารีส่งผลให้ร่างกายหลั่งโกรทฮอร์โมนที่ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตในปริมาณที่มากกว่าคนปกติค่ะ ผู้ชายชาวฝรั่งเศสเปลี่ยนบังเกอร์ที่สร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองให้กลายเป็นที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวโดยคงสภาพภายนอกไว้ให้เหมือนเดิมมากที่สุดหลังที่หลังจากก่อสร้างโดยกองทัพเยอรมันซึ่งเขาใช้เวลา สิบแปด เดือนในการพัฒนาพื้นที่โดยรอบ ด้านในบังเกอร์ถูกดัดแปลงเป็นห้องพักที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะคะรองรับผู้เข้าพักได้ครั้งละ หก คนในราคา สามร้อยยี่สิบ ยูโรหรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อคืน ส่วนชั้นสองสามารถใช้จัดงานเลี้ยงรับรองแขกได้สูงสุด ยี่สิบ คนในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ยูโรหรือประมาณ สามหมื่นสามพัน บาทต่อคืนค่ะ